ให้ผมเล่าเรื่องการจัดทีมไหมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังจะคิดมาเล่นนะ สี่ตัวเนี่ยมีความหมายสี่ตัวมีความหมายแน่ๆคือจริงๆมันจัดตามใจเราก็ได้แต่ว่ามันก็มีวิธีที่ทำให้ทีมมันแข็งแกร่งได้ง่ายๆอยู่นะ จุบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายจำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้มนอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆผมผมขออธิบายเรื่องทีมให้เพื่อนๆมือใหม่ฟังกันแล้วกันนิดหน่อยเพื่อเป็นแบบแนวทางสำหรับใครที่จะเล่นนะครับสำหรับผมนะหนึ่ง damage สอง support หนึ่ง heal อันนี้คือสูตรของทีมผมหนึ่ง damage คืออะไรยกตัวอย่างทีมนี้ damage คือเซียงหลิงทำไมถึงใช้เซียงหลิงเป็น damage อันดับแรกมันเป็นสายบูมันสามารถเข้าทำตีจอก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 ปล่อยโกบะพ่นไฟได้ ulti ก็กงจากเพลิงแรงมาก สอง support คืออะไรคำว่า support ในเกมนี้เนี่ยผมไปดู Online Station มาเขียนบทความเกี่ยวกับเกมนี้ผมคิดว่า มันฟังอ่านแล้วมันขัดใจนิดหน่อยเพราะว่าเขาเข้าใจคำว่า support ผิดในในในทางของเกมนี้นะครับคำว่า support เนี่ยไม่ใช่ตัวละครสาย support นะอย่างบาบาร่าเนี่ยถ้าเป็นเกมเกมอื่นๆทั่วๆไปอ่ะก็เราก็จะคิดว่าโอบาบาร่ามันเป็น skill heal มันเป็นสาย support ใช่ไหมแต่สำหรับเกมนี้เนี่ยคำว่า support ไม่ได้หมายถึงแค่ตัวละคร heal คำว่า support หมายถึงตัวละครที่สามารถหยิบมา combo กับตัว ดี พี เอส ตัวหลักเราได้เพื่อนๆอาจจะมองแรกๆมือใหม่เนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยสี่ตัวในทีมเลือกตัวเก่งๆเข้ามาสี่ตัวเลยถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้มีตัวเก่งเยอะขนาดนั้นสำหรับผมตอนนี้เนี่ยในสี่ตัวเนี่ย main คือหนึ่ง main คือหนึ่งเท่านั้นส่วนสอง support คืออะไรสอง support ก็คือธาตุอะไรก็ได้ที่มันเอามา combo กับ main ของเราได้สมมุติผมเล่นเซียงหลิงคือ main ไฟธาตุที่มา combo กันง่ายมากก็ผมก็ใช้ฟิช ไฟกับไฟกับสายฟ้า overload แรงอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ ไอตัวคาเอยะเนี่ยผมใส่มาในเรื่องของจริงๆเป็นเรื่องของการวิ่งในเรื่องของการวิ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูหน่อยคาเอยะผมเอามาเพื่อ skill นี้นะครับ Strength Underneath นะครับ ลดอัตราการเสียพลังกายจากการวิ่งให้กับสมาชิกในทีมลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้คือสาเหตุหลักๆที่ใส่คาเอยะมาแล้วก็ข้อดีของคาเอยะอีกอย่างนึงก็คือวันฝนตกอย่างที่ผมเล่นตอนต้น stream ว่าคือถ้าวันไหนฝนตกผมสลับคาเอยะออกมาตีมอนเก่งๆก็ น้ำแข็งง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งคาเอยะเนี่ย ulti ถือว่าเป็น ulti ที่ดีหนึ่งตัว เปิดน้ำแข็งมาวนๆอ่ะสมมติผมเล่นเซียงหลิงเป็นตัว main ใช่ไหมผมสลับไปคายะเฮ้ยคายะ ulti มาผมสลับเข้าคายะเลยผมเปิด ulti ปั้มแล้วก็สลับกลับมาเซียงหลิงก็ตีต่อตีต่ออะไรอย่างเงี้ยคือ อันนี้คือความหมายคำว่า support หรือว่าสนับสนุนสำหรับเกมนี้เนี่ย support ไม่ใช่ heal อย่างเดียว support หมายถึงว่าตัวอะไรก็ได้สองตัวที่มันจะทำให้ตัวหลักคุณเน่ะเก่งขึ้นนึกออกปะส่วน heal หนึ่งก็แน่นอนผมมีบาบาร่าผมก็เลยเลือกใช้บาบาร่าอยู่แล้วบาบาร่าจะเป็น skill heal ที่ดีมากพอดีผมไม่มีไอตัวชี่ๆด้วยนะบาบาร่าคือ กด skill E แล้วก็สลับมาสลับมาที่ตัว main ก็คือเซียงหลิงก็ตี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 ไปก็เลือดขึ้นใช่ปะล่ะตอนที่กด skill E ของบาบาร่าก็ได้ความเสียหายธาตุน้ำ แล้วก็ถ้าพ่นไฟของโกบะก็ได้อะไรอีกอะระเหยเหรอสถานะที่มัน resonance กันอีกนะครับอันเนี้ยคือแนวทางจัดทีมที่ค่อนข้าง ผมว่ามัน simple นะอันนี้มันทีมแบบ basic แล้วมันก็จะมีการจัดทีมขั้นสูงขึ้นไปอย่างเช่นการใส่ธาตุเดียวกันสองตัวอะไรแบบเนี้ย ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ถึงกับจำเป็นมากเพราะว่าต่อให้คุณแยกธาตุทั้งหมดสี่ตัวคนละธาตุกันเนี่ยคุณก็จะได้เรื่องของเอ่อ resist resist สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกธาตุนะ resist สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่ง ตัวไหนเป็น ดี พี เอส ได้บ้างหรือเรื่องง่ายๆว่าตัวไหนที่เป็น main ได้บ้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเปิดหน้านี้ให้ดูก็แล้วกันตารางนี้ตารางนี้นี่ผมผมจะค่อนข้างดูตารางนี้เห็นตรงนี้ไหมเขาเขียนว่า ดี พี เอส ดี พี เอส เนี่ยก็คือตัวทำ damage ที่เป็น main หลักถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าตัวไหนเก่งก็ Tier S แน่นอน Deluxe แม่งเก่งมากนะครับ Deluxe เก่งมาก Tier A เนี่ยโอ้โหเนี่ยชงหยุนเคชิงโมนาเรเซอร์เซียงหลิงเซียวเนี่ยแถวเนี้ยแถว S กับ A เนี่ยตัวไหนก็ได้เพื่อนๆเลือกมาเลยมันเป็นตัว main ได้ทุกตัวแล้วแต่เพื่อนๆมีซึ่งสำหรับผมตอนนี้อ่ะผมก็มีแค่เซียงหลิงกับโมนาแต่ผมดูโมนาแล้วผมใช้โมนาเป็น support ดีกว่าถ้าต้องใช้มันจริงๆนะมันมันไม่เข้ากับทีมที่ผมจัดตอนนี้คือ main เซียงหลิงอ่ะผมคิดว่ามันโมนามันไม่เข้าเท่านั้นเองก็เลยไม่ใส่นะครับแล้วก็ support มีอะไรบ้าง support แน่นอนฟิชกับเวนติคือ support class S ทำไมผมถึงอยากได้เวนติมากเพราะไอ้ skill ลมดูดเพราะไอ้ skill ulti ที่มันปุ๊บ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 โอ้โหเนี่ยแหละเวนติแม่งสุดยอดนะครับแม่งเป็น support ที่ดีมากฟิชก็เป็น support ที่ดีเช่นกันเพราะว่าอะไรอีกาไง เรียกอีกาออกมาสมมติผมเล่นเชียงหลิงก็อย่างที่ผมเล่น step basic ผมเลยโยนโกบะโยนอีกาแล้วก็ตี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 นั่นแหละมันมันทำให้ต้นเกมอ่ะเราเล่นง่ายมากต่อมาเนี่ย class A ก็มีโมนาเห็นไหมนี่ไงนี่ไงที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าโมนาเนี่ยสำหรับผมมันผมไม่ได้มองมันเป็น ดี พี เอส เลยผมมองมันเป็นตัว sup มากกว่านะครับ Traveler Anemo อันเนี้ยดีตัวเอกธาตุลม ulti ก็ดี skill E ก็ดีดูดค้างได้ปับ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 แล้วคือ skill ดูดธาตุลมเนี่ย พระเอกเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเวนติเซินเจิ้นแล้วกันมองว่ามันเป็นเวนติเซินเจิ้นก็ได้ skill ลมดูดได้เหมือนกันแล้วคือ skill ลมดูดไม่ได้ดูดแค่ monster แม่งดูดทุกอย่างผลไม้บนต้นไม้ธาตุอ่ะสมมติเพื่อนๆไปเจอฝูง monster ใช่ป่ะแล้วที่ฝูงนั้นอ่ะ มันมีไฟไหม้พื้นอยู่แล้วเพื่อนๆใช้ skill ลมดูดอ่ะมันดูดไฟใกล้ๆมาด้วยนะไฟในระยะดูดอ่ะมันดูดเข้ามาเป็นผลของธาตุไฟในใน skill ดูดของตัวเอกด้วยนะเจ๋งมากเจ๋งมากแล้วก็เซียงหลิงเซียงหลิงก็เป็น support ได้เหมือนกันทำไมทำไมเซียงหลิงถึงเป็น support ได้หนึ่ง เอ่อโกบะพ่นไฟสอง ulti ulti ก่อกวนดีนะครับก็ถือว่าเป็น support ที่ดีส่วนตัวอื่นๆก็เนี่ย rank B เป็นคาเอยะ Traveler ท่าดินซิงอันนี้มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยซิงกุยอ่ะผมอ่านไม่ภาษาจีนไม่ค่อยแข็งอะอยากแนะนำให้เพื่อนๆแบบมือใหม่ที่อาจจะตัดสินใจเข้ามาเล่นเกมนี้นะพิจารณาว่าทีมการจัดทีมแบบ basic ผมมาประมาณนี้แหละหนึ่ง main คือเลือก main มาก่อนเลยตัวหนึ่งเลือก main มาเลยตัวหนึ่งอย่างของผมก็คือ main เซียงหลิงสองตัวเนี้ย เอ่อฟิชฟิชจากตารางเมื่อกี้คือ support class S อยู่แล้วฟิชกับเวนติคือ support support S อยู่แล้วนะครับก็ นั่นแหละโยนอีกาโกบะเคยะหนึ่งได้เรื่องวิ่งสองได้เรื่อง ulti นะครับก็ถือว่าดีถือว่าพอพอใช้ได้พอใช้ได้เพราะว่าทีมผมตัวไม่เยอะแล้วก็บาบาร่าอันนี้แน่นอนตัว heal ต้องมีแต่ว่าใครอยากจะไม่ใส่ heal แล้วกินอาหารก็ลำบากหน่อยเพราะว่าอาหารกินแล้วมันมีอิ่มประมาณนี้นะครับก็เผื่อเพื่อนเพื่อนมือใหม่ได้มีประโยชน์กับการจัดทีมนะจ๊ะ